Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมดูทำเสียงดิ <laughs> อ่าก็กลับเข้ามากันแล้วนะ ในเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจนะผม วันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนนะ <laughs> วันไหว้วันไหว้อ่าก็ไม่มีอะไรอ่ะก็ต้องทำการฟาร์มกันก่อนนะครับ ก่อนที่เย็นนี้ศึกลีก จะทำการระเบิดขึ้นนะผมนะเหลืออีก สิบเอ็ด ชั่วโมงกับ สี่ นาทีเท่านั้นนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดีนะครับ ตัวที่เราจะตีแย่งชิงกันก็คือเพราฟิกเซานะครับผมเน่นโคตรเท่ก็เป็นนกม่วงไฮวิบวิบวับแสนจับตาที่ทุกคนอยากได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมอยากได้จัดๆเลยทีเดียวนะผมเพื่อเสริมสายนกของผมไม่แข็งแกร่งจัดๆเลยอ่ะเรียกง่ายๆ <laughs> เออถ้ากูได้แล้วจะซื้อไว้สักสามตัวไว้ไว้ปกป้องลีกนะผมอ่ะก็จะระเบิดขึ้นแล้วนะอ่าในเย็นนี้สองทุ่มนะส่วนวันนี้แน่นอนเลยแพ็คที่ผมจะตีนะครับนั่นก็คือแพ็ค Lunar Year Lunar New Year Lunar Year อะไรล่ะ <laughs> โอเคก็เป็นแพ็คฉลองตรุษจีนนะผมอ่าก็มันเทศกาลตรุษจีนเราก็ต้องตีแพ็คตรุษจีนเนี่ยอ่าแต่ก่อนที่เราจะไปว่ากันนะผมก็อย่าลืมแพ็คนี้นะผมก็เหลือเวลาแค่สี่วันเท่านั้นนะ Looking for Aurora Torch นะครับผมนั่นก็เป็นหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า <laughs> เอออย่าลืมไปแลกกันนะอะไรพี่ไม่พร้อมนะผมตัวนี้ไม่มีนะผมเฮ้ยแย่จัดๆเลยอ่ะ <laughs> เออให้มันได้อย่างนี้สิอยากได้เหมือนกันนะแล้วก็อ่าตัวใหม่ก็ใกล้จะจากไปแล้วนะเหลืออีกเจ็ดวันเท่านั้นนะครับผมกับออสตาโลไททันนะผมเออใกล้จะหมดแล้วอ่ะปิดฉากแล้วอ่ะ <laughs> เหลือแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะอ่าก็ยังไงก็อย่าลืมไปแลกกันนะสำหรับใครที่มีอะไรครบพร้อมนะมาว่าแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่านะไหนๆก็ไหนๆนะก็แพ็กตรุษจีนต้องเล่นกันซะหน่อยไม่รู้จะแข่งมันคราวก่อนหรือเปล่านะ <laughs> คราวก่อนนี่เราเจอคอมปี้นะผมโอ้โหบ้าที่สุดเลยทีเดียวอ่าผมจะอ่อนให้แบบจัดๆเลยอ่าผมเอาทีเล็กไปตัวหนึ่งอ่ามา <laughs> มาดูดิว่าทีเล็กจะปราบได้หรือเปล่าลุย มา <laughs> อยากจะรู้เหมือนกัน ศัตรูคู่แค้นตลอดกาลนะผมระหว่างทีเร็กกับ ไตเซราทอปนะผมมามาเจอกันหน่อยอ่ะผมไม่ป้องกันนะอ่ะมา <laughs> แล้วมัน โจมตีผมมันเน่าเลยอ่ะเอาสิ <laughs> มันจะกล้าหรือไม่ โจมตีสองว่าโอเคโอ้โหมาถึงเปิดฉากทีเร็กก็ขย้ำเลยนะผมหนี โชว์บาโมดได้ทีเร็กลูกพ่อให้มันรู้กันไปว่าเรานี่มันแกร่งสุดๆนี่นะฮะเรียบร้อย สามพันแปด จากไปอย่างง่ายดายนะผม <laughs> โคตรเท่ทีเร็ก ทรนได้สามสิบเองว่ะโอ้โหให้ดีเอ็นเอน้อยจะจัดมายกต่อไปกันดีฝ่านะครับเอาแล้วเหมือนเดิมไม่มีผิด <laughs> ผมก็จะอ่อนให้มันอีกนะครับผมอ่อนให้มันจะจัดเอาสุดเดิมสุดเดิมสุดเดิมเดี๋ยวยกสามเจอคอมปี้แน่ๆ <laughs> มาเซราท็อปสองตัวมาดวลกันซะหน่อย แต่ผมยังจำสูตรที่จะล้มซอมอ่าคอมปี้เป็นซอมบี้อะไร <laughs> เล่น The Walking Zombie บ่อยนะผมก็เลยแบบว่าติดซอมบี้ซอมบี้อยู่นั่นแหละมา เข้ามาได้เลยเซราท็อปจะไม่กลัวแกอยู่แล้ว ไม่โจมตีว่ะโอเคป้องกันหนึ่งไว้ก่อนเผื่อตายนะผมโอเคยังไงก็ล้มผมไม่ได้ง่ายๆอ้าว <laughs> ความได้เปรียบแกก็ไม่เหลือแล้วสินะไตเซราท็อป โจมตีสองโอเค ไม่ตายนะผมอืมแข็งแกร่งดังประการเหล็กกล้าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ไปเลยเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่เก่งจริงตายซะอย่าอยู่เลยจัดการมันชาโคนี่นะเรียบร้อยไปแล้วมาอีกตัวหนึ่ง <laughs> เลเวลเก้าร้อยสิบเอ็ดมึงจะบ้าไปถึงไหนเนี่ยเลเวลพันนี่ต่อไปตายนะผมจะอยู่ได้ไงเออเรียบร้อยเลเวลมันต่างกันเยอะเหลือเกินแต่ฉันไม่กลัวหรอกฉันมากับพี่เขียว พี่เขียวพาฉันคว้าชัยมาแล้วมากมาย กินพืชนั้นต้องสยบ แกพี่เขียวเท่านั้นตายซะนี่นะกัดเขาให้กระชากวิญญาณเรียบร้อย <laughs> ชนะได้โดยพี่เขียวนะผมอ่า พี่เขียวชื่ออะไรอ่ะ อ่าออฟฟาติก้าป่ะเออ <laughs> จำชื่อพี่เขียวไม่ได้เอ้ยเหมือนเดิมไม่มีผิดเลย <laughs> โอเคเหมือนเดิมอย่างงี้เดี๋ยวเราก็ต้องเอา เอาเนื้อไปเอาเนื้อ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 พืชไปที่ฟ้าไม่เอาดีฟ้าเอ้ยเอาพืชเอาพืชเอาพืชยังไงไม่ให้มันเปลี่ยนมานะผมเอาพืชไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็ต้องเอากินเนื้อไปตัวหนึ่งเอาทรีเร็กก็แล้วกันนะผมแล้วก็อ่าต้องเอาพืชไปอีกตัวหนึ่งก็ อ่ามันมีแต่ตัวเก่งๆว่ะช่วยไม่ได้ว่ะ <laughs> มันมีแต่ตัวเก่งๆอ่ะเอาคอยาวไปเล่นมั้งดีฝ่าเลย มา <laughs> มันมีพันกับสามสิบสี่เลยผมไม่ได้ดูนะเนี่ยชิบหายจะจัดป้องกันหนึ่งไว้ก่อนมา ผมกลัวมันโจมตีถึง สองพันสี่ร้อย นะแต่จริงๆถ้าคำนวณถึงถึง <laughs> ถึงจะจัดโอเคไม่ตายแล้วอมตะโอเค <laughs> เปิดฉันชอบความเจ็บปวดเอาอีกสักทีหนึ่งเป็นไงล่ะมาแกจะกล้าโจมหรือไม่ อันน่าโจมตีจัดจัดอ่ะเอ้ย <laughs> stack ผมครบแล้วนะครับผมเดี๋ยวกลับบ้านไปนอนได้แล้วเทอริซิโนซอรัสฉันใช้แกแค่นี้แหละแกไม่ต้องโจมตีฝั่งนู้นก็ได้เดี๋ยวกลับไปนอนได้เลย <laughs> นั่นไงกลับไปนอนจริงๆด้วยนะผมเอ้ยกระเด็นกระดอนฉันมีแกไว้ปราบจิแกนโนเท่านั้น <laughs> ตัวอื่นไม่ต้อง แกมาเป็นโล่บล็อกให้เพื่อนก็พอโอเคโอ้โหสบายเลยอะสบายดีบอเลยทีเดียวเผื่อป้องกันหนึ่งรอดด้วยอะตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะทีเล็กโชว์เทพสองทีเลยทีเดียว สุดจัดอะมา เจอกันอีกแล้วนะโคเอสลาส <laughs> วันก่อนก็เจอกันเอาวันนี้เราตายว่ะโอเคโอ้โหมันโจมตีแบบจัดๆเลยทีเดียวสตง stack อะไรมันไม่เก็บไว้ทั้งนั้นนะผมโอเคเสร็จเรา <laughs> จัดการมันซูโนซอรัส ยาวมันไว้ เราต้องโชว์ความเป็นสายพืชที่แข็งแกร่งนี่นะโอ้โหเจอท่า Earthquake เข้าไปเผอิญมันยืนอยู่บนดินพอดีนะผมโอ้ตายไปซะแล้ว <laughs> โอ้ยสบายบือ เพื่อนก็ผ่านไปยกหนึ่งนะผมโอ้โหง่ายจะจัดเลยเดียวอ่ะยกต่อไปเอาแล้วคอมปีอีกแล้ว <laughs> เอ้ยไม่ได้อย่างงี้สิเออคราวที่แล้วผมใช้สูตรอะไรนะผมลืมไปแล้วเออเราใช้เนื้อมันเปลี่ยนน้ำมาแดงแน่นอนดังนั้นเราจะใช้พืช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 เอ่อพืชตัวเด็ดของผมอยู่ไหนวะพืช ชิบหายจะจัดเลยทีเดียว <laughs> ชิบหายจะจัดเลยทีเดียวเออ เอาตัวนี้ไปโอเคเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะแล้วก็ น้ำน้ำน้ำเราต้องมีน้ำที่แบบว่าดูเด็ดเผ็ดมันเลย เอ่อน้ำโอเค เพราะว่ามีสองพันเจ็ดใช่ไหม ได้ได้ได้แล้วแหละ <laughs> เออมันจะไหวไหมเนี่ยไม่มั่นใจนะผม เออผมว่าไม่ไม่เข้าท่าเอาน้ำตัวนี้ดีกว่า โอเค วิแต่สี่พันเลยนะมันเยอะมากเลยนะไม่เอาดีกว่าเอาตัวนี้แหละ แล้วก็อ่าเราต้องมี อ่าถ้าไม่พืชเราก็ต้องเอาน้ำนะเผื่อมันเปลี่ยนตัวมานะผมเอ่อไม่พืชก็ต้องน้ำผมเอาเป็นน้ำดีกว่า น้ำผมแข็งแกร่งเอ่อเอาเป็นสายน้ำ จระเข้จระเข้ทองคำ <laughs> โอเค ผมน่าน่าจะไหวแล้วแหละ ไม่น่าลนเท่าไหร่เรานะไม่น่าลนเท่าไหร่ <laughs> โอเคไปเลย มา <laughs> แล้วกูจะชนะไหมเนี่ยอาการนี้มาเออเผื่อมันไม่เปลี่ยนคอมปี้มาไงผมเลยต้องเอาน้ำมาลองสองทีนะผมเออตายไหม ไม่ตายมันเปลี่ยนมาเราก็ไม่ตายเราอึดทนอมตะแข็งแกร่งเราจะชนะด้วย stack หนึ่งนี่แหละมา <laughs> ถ้าโดนมันโจมตีก็แย่เหมือนกันนะเนี่ยอวตาร ไม่โจมตีนะผมโอเคป้องกันหนึ่งไว้เผื่อรอดนะผม อันแน่มันป้องกันสองมันไม่เก็บ stack จำไว้เราเล่นคราวที่แล้วมันก็ไม่เก็บ stack ทีนี้แหละเราจะต้องแบบว่าพังงาดอยู่เหนือมันเอ้ย ไม่เป็นไรเลยว่ะ <laughs> ไม่เป็นไรเลยว่ะเราเรานี่มันแข็งอึดทนจริงๆโอเคทีนี้เราตายว่ะเราตายนะ วิลูงี้ป้องกันแบบไอ้นี่ดีกว่า เอ้ามันไม่โจมตีนะผมดักเลยดักเลย เอ่อ ไม่ดักดีดักทำไมอ่ะไม่ได้ต้องเก็บ stack เอาไว้นะผมเพราะว่าอ่าตัวนี้จะใช้ปราบใครไม่ได้เลย <laughs> ใช้ปราบใครไม่ได้เลยอ่ะมา โจมตีก็มาเซราท็อป ไม่โจมตีว่ะไม่โจมตีเราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะผมเพราะว่าคอมปี้อันตรายมากนะเราจะต้องใช้ไม้ตายในการปราบมันนะดังนั้นเราจะโจมตีไม่ได้เด็ดขาดนะผม ถ้าเราไม่ใช้ไม้ตายนี่มันจะตายทีละตัวนะแล้วมันจะเป็นปัญหาใหญ่เลยทีเดียวดังนั้นมาดูกัน ว่าใครกันแน่ที่จะอดทนได้มากกว่ากันนะผมมา <laughs> ระหว่าง เอ ไอ กับฉันนี่แหละใครกันแน่ ที่จะใจแข็งกว่ากันใครกันแน่ ที่เอามันโจมตีแล้วโอเคเสร็จแล้ว บล็อกไว้ได้ <laughs> อ่าถ้าเราโจมตีเราก็ เอ่อถ้าเราโจมตีเราก็อ่าเปลี่ยนไปโจมตีไม่ได้ว่ะ เราโจมตีมันเลยลดเลือดมันก่อนโจมตีสี่นะครับแล้วเหลือไว้สี่โอเค สวยโลจะจัดนี่นะเอาซิเหลือ สองพันห้าร้อย ทีนี้มันโจมตีเราตายมันไม่เปลี่ยนคอปปี้มาว่ะไม่เป็นไรไม่เปลี่ยนก็ไม่อ้าวเปลี่ยนมาแล้ว <laughs> เข้าแผนเข้าแผน โจมตีหนึ่งเราไม่ตายนะผม โอเค เมื่อเราไม่ตายเราโจมตีส่วนเจ็ด เฮ้ยไม่ได้ว่ะมันมีสามนะเดี๋ยวดูก่อน เล็งก่อนขอคำนวณก่อนเสร็จเอาดิอย่างนี้โอเคเรามีต้องพันสามแน่ยังไงก็ชนะโจมตีเจ็ดมันป้องกันเท่าไหร่ มันก็ตายอยู่ดิจัดการมันวัตสุขัน งับงับงับสามตัวควรสามทีเรียบร้อยมาแล้ววะ <laughs> มาแล้ววะ บี ห้าเนี่ยชิบหายจะจัดเลยทีเดียวมันโจมตีเราหน่อยเดียวเองแต่เราไม่กลัวอยู่แล้ว เรามีอาพาโตเป็นโล่บล็อกปราการเหล็ก อาพาโตไปเก็บ stack นะผมโชคดีมากที่เรารอดมาตัวหนึ่งนะโอเคเก็บ stack ให้หมด นั่นไงป้องกันสองนะผมยังไงผมล้มไม่ได้อย่างแน่นอน <laughs> ต้องฝากความหวังไว้ที่บิดแดงของเราอย่างเดียว ใส่เข้ามาเซราทับโจมตีสามเหลือหนึ่งอีกโอ้โหอะไรของมึงวะเนี่ย ชิบหายจะจัดเลยทีเดียว มี damage แค่เก้าร้อยเองว่ะ เอ่อโจมตีหนึ่ง โจมตีสองยังล้มไม่ได้อ่ะโจมตีสามโจมตีสี่นะผมตัวนี้มีเก้าร้อย อืมเก้าร้อยโอ้โหผมไม่มั่นใจเลยต้องป้องกันสี่เลยนะเนี่ย โอ้ยเอ้ามันเหลือสองว่าผมลืมไปมันไม่ตายว่ะชิบหายแล้วทีนี้งานหยาบเลยทีเดียว อ้า มันไม่ตายเอาเปลี่ยนตัวมา โจมตีเท่าไหร่โจมตีหนึ่งชิบหายจะจัดเลยทีนี้ เอ้ยป้องกันหนึ่งป้องกันสองมาวัดใจสุดๆโอเคมันป้องกันไปสองนะผม ชิบหายแล้วถ้ามันโจมตีสี่เราตายแน่ๆตายไหม โจมตีสี่ผมตายไหมเนี่ยเออไม่ตายแต่ว่าผมก็เอาชนะไม่ได้แล้วนะผมเพราะว่าไม่มีเลือดแล้วนะโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามป้องกันสามไม่อยู่แล้วนะผมโอ้ยคำนวณผิดโอ้แพ้เลยทีเดียวเออ มาแล้วว่าเพชรฆาตดาวเหนือเหลือสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโอ้ล้มมันไม่ได้ทีแรกตายเลยผมเรียบร้อย ตามเอือ เสร็จโจรตายไปซะแล้ว ว้า อ่าผมก็แพ้ไปในยกที่สามนะผมโอ้โหโคตรตึงจัดเลยทีเดียวสงสัยต้องเอาจริงกันซะหน่อยนะผม เจ้าตัวนี้ไปตัวหนึ่ง <laughs> มึงไม่เปลี่ยนมาใช่ไหมได้เลยถ้าจะไม่เปลี่ยนมาแล้วก็เออแล้วก็เอาน้ำน้ำตัวนี้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโลนเอาตัวนี้นะผมแล้วก็อ่านกนกเราต้องมีนกเปลี่ยนใจแล้วนะครับผมสู้แบบซึ้งๆหน้าเลยเอาแบบเด็ดเด็ดดวงดวงจ้วงจ้วงกันไปเลย <laughs> มาเลยถ้ามึงจะไม่เปลี่ยนตัวละก็ <laughs> มา เผชิญหน้ากันซะหน่อยเอ่ออุ้ยมันเริ่มก่อนด้วยอ่ะโอ้โห บ้าที่สุดเข้าไปใหญ่ <laughs> โจมตีหนึ่งเอ้ยผมยังอยู่ได้เอาเซ่โอ้โหมันมีการมันเริ่มก่อนด้วยอ่ะป้องกันหนึ่งเหลือหนึ่ง มา <laughs> บ้าบอที่สุดเลยอ่ะ <laughs> เอามาสิ อ่าไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้อาการนี้สู้ไม่ได้นะ <laughs> สู้ไม่ได้เลยนะป้องกันหนึ่งแล้วก็เหลือไปสอง อันแน่อันแน่ชิบหายแล้วมันมีสามนะ <laughs> ป้องกันสองก็ดีอะถ้ามันโจมตีเราตายเลยนะโจมตีเราตายอีกก็โดเอ้ยเออ แย่จะจัดเลยทีนี้ คิดไม่ออกเลยว่าจะทำยังไงนะผมเอ่อโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ยังล้มไม่ได้อะต้องโจมตีห้าเลยนะผม ตายผมอือซากัดเข้าให้นี่นะหมั่นไส้สุดๆแล้วทีนี้จะไปชนะมันยังไง <laughs> มันออกมาอีกแล้วอะคอมปี้พิฆาตตายแล้วผม มันได้ยังไงเนี่ย ตายโจมตีสี่โอเคเออผมตายนะผม ยังยังยังเรายังไม่แพ้ง่ายๆโอ้ คิดไม่ออกเลย <laughs> คิดไม่ออกเลยเนี่ยเออมันมี damage เป็นพันเลยนะ เออโจมตีหนึ่ง แล้วก็อ่าเก็บไปสาม <laughs> ตายไหมอยากรู้เหมือนกันนี่นะไม่ตายว่ะโอ้ยยิ่งแย่จัดเข้าไปใหญ่เลยทีนี้ <laughs> เผชิญหน้าก็สู้ไม่ได้นะผมมันเริ่มก่อนไง เออคิดก่อนคิดก่อนโจมตีเจ็ด ดูสิว่าจะชนะไหมโอเค ตายไส้จะอยู่เลยมันไส้สุดๆนี่นะ อี ไม่โจมตีเราให้มันได้อย่างงี้ดูสิมันเหลือ stack ไหมเราอาจจะพลิกอ๋อมันเหลือแค่สี่เองเราอาจจะพลิกชล็อกชนะก็ได้ชนะไหม เออตายอยู่ดีสองพันเก้าโอ้โหอะไรวะ <laughs> แพ้อยู่ดีนะผม การพลิกล็อกไม่มีนะผม <laughs> โอ้ยกูจะทำไงดีวะเนี่ยกับแพ็คนี้บ้าที่สุดเลยทีเดียวมา อืมคิดก่อนคิดก่อนอ่าคิดออกแล้ว <laughs> คิดออกแล้ว โดโดออกมาแล้วก็อ่าพอโดโดออกมาแล้วทีนี้ก็ ไม่ได้วะเราต้องมี เรามีโดโดแล้วทีนี้เราจะต้องมี เออเรามี น้ำเราจะหมดแล้ว <laughs> น้ำเราจะหมดแล้วอ่ะแล้วเราต้องต้องมีนกอีกตัวหนึ่งโอเคมาเลย ทีนี้แหละใช้โดโดแล้ว <laughs> ไม่ได้แล้วว่ะต้องเอาจริงกันซะหน่อยถ้าไม่โดโดนี่สงสัยโอ้ยมันเริ่มก่อนอีกแล้วอ่ะสอง ทีนี้ <laughs> ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคิดเลยเออไม่ป้องกันอะป้องกันทำไมอะไม่จำเป็นมา ฉันมีโดโดมาด้วยฉันไม่กลัวอยู่แล้ว จริงๆเราน่าจะเอากินเนื้อนี่ไม่ได้ว่ะเผื่อยกสุดท้ายไงโอเค เราไม่เป็นไรอยู่แล้ว <laughs> ทีนี้แหละฉันมาแบบเหนือเมฆ ฉันจะปราบพวกแกทั้งหมดมาเลย ใส่เข้ามาได้แล้วเจ้าไซราท็อปไม่กล้าว่ะโอเค เมื่อไม่กล้าเราเราเราทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ <laughs> ยังไงเรายังเหลืออีกสองชีวิตไม่เท่าไหร่ ยังไงมันยังทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆอุ้ยแต่สองร้อยห้าสิบนี่มันโจมตีไม่ถึง สี่พันเจ็ดร้อย แน่ๆทำไงดีวะ <laughs> ทำยังไงดีวะ damage เรามันน้อยเกินไปเอ่อป้องกันไปเรื่อยๆก่อนป้องกันไปเรื่อยๆก่อนโอเค เอ้ยมันป้องกันสี่มันไม่เก็บ stack อยู่แล้วมาเลย มาวัดใจกันถ้ามันโจมตีเราแล้วก็ไม่โจมตีนะผมมาโอ้โหยืดเยื้อจะจัดเลย <laughs> เป็นอะไรที่ยืดเยื้อมากมา มีสองตัวคูมันไปก่อนมันป้องกันสี่อย่างเดียวเลยเราโจมตีมันไม่ได้โจมตีแปดนะถึงจะตายเผื่อๆไม่ตายด้วยนะผม โจมตีสี่โอเค เอ้ยยังอยู่ได้ อ่าแล้วทีนี้เราก็โจมตีมันแปดมันจะตายไหมเนี่ยถ้าโจมตีแปดไม่มั่นใจนะผม เอ่อเปลี่ยนตัวที่เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวมาโอเค แล้วก็โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โจมตีห้านะผมแล้วก็ป้องกันสองยังอยู่นะผมป้องกันสองโอเค ตายซะอย่าอยู่เลยทีนี้แหละชนะแน่นี่แน่ มันรู้กันไปว่าใครนี่มันแข็งแกร่งที่สุด มา <laughs> แต่แกคิดว่าแกจะเอาชนะฉันได้แล้วก็ ใส่เข้ามาได้เลยเอาเปลี่ยนตัวว่าชิบหายแล้วมันมีสามแล้วจำ stack มันไว้ เอ้ยไม่เป็นไร โอเค โดโดออกไป <laughs> นั่นกลับมามีสามตัวแล้วนะครับผมจากการเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกโอเค <laughs> ฉันจะล้มแกอยู่นี้แหละมาเลย วัดใจสุดๆเลยทีเดียวโจมตีสี่ ตามตายไปตัวหนึ่งโอ้โหสาววิ่งออกมาใหม่ <laughs> โอเคอย่างนี้ก็สบายแล้วได้แล้วได้แล้วเปลี่ยนตัวออกมา ต้องเจอนกแดงของฉันหน่อยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสบายเราเก็บไว้ใช้ไม้ตายนะผมโอเคตายซะนี่แน่ โอ้ห้าพันฝ่าไม่ตายมันรู้กันไปออกมาแล้วทีนะคอมปี้ นี่คืออาวุธลับไม้ตายของแกใช่ไหม ฉันแพ้ไปสองยกแล้วเนี่ยมา โจมตีสี่นกแดงผมตายนะผมเอ้ยโดนทีไปสามทีจากสามตัวเรียบร้อยไปเลยมา <laughs> ในที่สุดฉันก็ได้ชำระแค้นแล้วจัดการมันกองโกสุครับ ตบมัน นี่คำรามก่อนนะโมโหจะจัดตบไปสามทีนี่แน่สามตัวเรียบร้อยโอ้โหกว่าจะชนะได้บ้าบอที่สุดเลยทีเดียว อ่าก็เข้าสู่ยกสุดท้ายแล้วนะครับผมจากการที่ผมบูแหลกโอ้โหเหมือนเดิมไม่มีผิดเลย <laughs> อ่าเหมือนเดิมอย่างนี้ได้ เราจะต้องแบบว่าอ่าผมเอาตัวนี้ไปพานี่ไปตัวหนึ่งนะผมไม่เอาดีกว่าพานิโคไม่เอานะผมผมจะเอาเป็น อ่าตัวนี้ดีกว่า <laughs> แล้วก็อ่าเดี๋ยวมันเปลี่ยนมาใช่ไหม เปลี่ยนมาผมจะใช้น้ำกำลาบมัน พอใช้น้ำเสร็จแล้วเราก็ต้องใช้แน่นอนเลยแอร์โคนะตบให้ตายให้หมดโมโหจะจัดเลย มา <laughs> เมื่อกี้ถ้าฉันไม่ได้โดโด้ช่วยชีวิตเอาไว้แล้วก็ ฉันก็คง ตายลอยน้ำไปแล้วพันสี่ไม่กลัวอยู่แล้วถึงจะเปลี่ยนมายังไงก็ทำไรฉันไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ฉันต้องเก็บ stack ให้ได้อย่างเดียว มาโจมตีสองไม่สะเทือนเลือนลั่นใดๆทั้งนั้น อ่ามันมีพันสี่ใช่ไหมไม่กลัวมาเลย <laughs> เปลี่ยนมามีพันสี่ฉันก็ไม่ตายอืมให้มันรู้จักอีลิโพซอรัสของผมบ้างโจมตีสองอย่างนี้ต้องส่วนแล้วต้องส่วนแล้วจิตใจมันไม่ได้แล้ว แกบังอาจนักฮะตีฉันอยู่อย่างเดียวตีฉันอยู่ฝ่ายเดียวนึกว่าฉันตีกลับไม่ได้หรือไงตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะกระโดดตบไฟมือซะด้วยให้มันรู้กันไป <laughs> มาเลยแกจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนฉันไม่สนทั้งนั้นแหละเดี๋ยวฉันเอาแอร์โคมาเล่นกับแกก็ได้โจมตีสามโอ้โหนี่มันบวกซึ่งหน้าเลยทีเดียวเอื้อกระเด็นกระดอนไป มาถ้าเราเปลี่ยนแอร์โคมา คิดก่อนคิดก่อนถ้าเราเปลี่ยนแอร์โคมา อ่า stack เรามีพอโถ่เอ้ยมันจะไม่พอไปได้ไงโถ่ แอร์โค แอร์โคนี่มันสูงสุดอยู่แล้วโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโอเคเหลือสามไว้เพื่อนตายซะอย่าอยู่เลยอ่านี่นะมันไส้จะจัด เดือดจากยกที่แล้ว <laughs> มา เก็บไว้ใช่ไหมเป็นไม่ตายใช่ไหมแต่ฉันเตรียมไว้ให้แกแล้ว โอ้โหแอร์โคผู้เสียสละเรื่อยมา <laughs> เก้าพันห้า เสร็จโกทีนี้แหละยกสุดท้ายแล้ว <laughs> ที่ฉันจะได้รับการ์ดไปเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีไอ้สามนออย่าอยู่เลยจัดการมันมาโตดอนซอลัสนี่นะกัดเข้าให้โอ้โหเดือดที่สุดตั้งแต่เล่นมาแพ็กตรุษจีน <laughs> ฉลองตรุษจีนยังไงล่ะอ่าโอเคก็ได้แล้วนะครับสำหรับแพ็กตรุษจีนป๊าดเอ้ยหนึ่งพัน <laughs> ดีใจตรงได้หนึ่งพันนั่นแหละแล้วก็เหมือนเดิมเลยดิซัน ชื่ออะไรต่อไม่รู้ <laughs> โอเค จบ เจ ดับเบิลยู อีกสามร้อยยี่สิบห้านะผมอ่ะก็มีน้อง เอฟ ซี ถามผมว่าอ่ะผมจะเก็บ เจ ดับเบิลยู ไปถึงไหนนะครับ เจ ดับเบิลยู ก็ สองแสน ครับผมผมจะเปิดยี่สิบใบนะตามคำเรียกร้องผมเคยทำโพลไว้แล้ว <laughs> เออก็อยากให้ผมเปิดยี่สิบใบนะผมโอเคอ่ะพอดีฝ่านะสำหรับวันนี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยได้ตีแพ็คเดียวกันหรือแบบแม่งโคตรเดือดเลย <laughs> อ่ะแล้วก็อ่าฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็อ่ากดกระดิ่งให้พี่ป๊อปคนนี้ด้วยนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> มาแล้วไฟ